โอเคครับเพื่อนๆ ถึงเวลาที่เราจะมาชิมทาโกยากิที่เราซื้อมาเมื่อกี้อ๋อเขามีชื่อร้านด้วยนะว่าโทโกยากิหน้ามอ ติดต่อแฟรนไชส์ได้เนาะเขียนไว้อย่างนั้น อย่าเสียเวลาเลย ซื้อมาเท่าไหร่นะ55หรอ10 ฟรี1เนาะ
55 จ้ะ
มาครับเพื่อนๆ อย่าเสียเวลาเลยมานี่10ฟรี1นะลูกละ5ป่ะ10ฟรี1เราก็ซื้อ50ฟรี1อย่างเงี้ยหรอก็เลยเป็น55อ๋อ55มีกี่ลูกนะเมื่อกี้นี้
11น่าจะเกิน5แหละลูกละ6เปล่า
อ๋ออาจจะใช่เพื่อนเนาะจริงๆมันร้อนๆนะเรารอสักพักนึงแล้วเคลียร์ที่โทรศัพท์อีกแล้วโอเคให้แบบนี้ชิมก่อนเขาอยากชิม โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นไส้รวมเนาะเราเคยซื้อไหมร้านเนี้ยเพิ่งมาใหม่ปะ
ไม่เคยซื้อในตลาดเลย
เนาะเขาเพิ่งจะมา
เพิ่งเห็นเนี่ยชิมเลย
ไส้อะไรก็ไม่รู้เพราะว่ารวมมา
ไม่รู้อ่ะ
มีหลายไส้มากเพื่อนๆ
ปลาหมึก
อันนี้ปลาหมึกตกอันละเท่าไหร่ ก็ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ราคามันเฉลี่ยกันนะเหมือนราคาที่เราให้ดูเพื่อนลองย้อนไปดู ก็แต่ของเราซื้อมา10อันนี้มันมีกี่ลูก11หรอ อันนี้มี11ลูกนั่นแหละก็55บาทใช่ป่ะก็ซื้อ10แถม1เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยไหมให้กี่คะแนน แป้งเยอะไหมหรือว่ามีเนื้อมีอะไรรู้สึก
มีเนี่ยปลาหมึกรู้สึกถึงปลาหมึก
ถึงปลาหมึกด้วย แล้วก็ดวงดีนะไม่ชอบกินปลาหมึกก็เลือกเจอปลาหมึกเลย
เขาให้แบ่งละ2ลูกปลาหมึกมี2อันเนี่ย
เหรอเรารู้ได้ไงว่าไหนคือปลาหมึก
เห็น อันแรกเนี่ยปลาหมึก
อ๋อ อ่ะกินอย่างอื่นดู อะไรดีอ่ะกินเลยเดี๋ยวเขาค่อยกิน วันนี้อาจจะไม่เห็นเด็กมาเด็กนอนอยู่ เด็กนอนอยู่ <laughs> อันนี้อะไร
ชีสมั้ง
ชีสเหรอเป็นไงบ้าง
อร่อย
คือแป้งเขาดีไหม
ดีเลย
แป้งไม่ได้หนาไปเหรอ
อืม
ให้กี่คะแนน
8
8เลยเหรอ
อืม
หักอะไร2คะแนน
ก็ตามราคา
ตามราคาโอเคครับเดี๋ยวต่อลองชิมดูไม่รู้มันก็ดูน่ากินโทโกยากิก็จะเป็นแบบโรยสาหร่ายอย่างนี้นะเพื่อนนะ มื้อเช้าครับผมโอเคเรากินอะไรก่อนดีอะไรก็ไม่รู้สุ่มเอา อยากรู้ว่าแป้งเป็นยังไงรสชาติเป็นไงครับ โบบอกว่ามีอันนี้เดียวถามว่าเขาจะกินไหมเขาบอกเขาไม่กินอันนี้น่าเป็นไส้กรอกนะเพื่อนลองดูไปสลับกล้องหน้าครับไปลุย สวัสดีครับผมโทโกยากิหน้าหม้อหน้าหม้อหน้าหม้ออะไรกูแล้ว ล้อเล่นโอเคครับมา เอาอันเดียวนะนี่ ครั้งแรกครับผม one two three four ไป นับเพื่อ <laughs> มันกรอบอยู่นะ แต่ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่เราก็เว้นเวลา กลับเข้ามาสักแป๊บนึง ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ แป้งเขาก็ ไม่ได้หนามาก เหมือนตามเกรดเหมือนที่โบบอก แต่อันเนี้ยบอกตรงว่าไม่รู้สึกถึงอะไรเลยเหมือนเคี้ยวแป้งแล้วก็สาหร่ายที่โรยแต่ลองอีกลูกนึง อันนี้อะไรนะชีสเหรอที่เธอบอกอะใช่ป่ะ
ก็ปลาหมึก
ปลาหมึกต่อชอบปลาหมึกเขาจะเป็นแบบมีขาวๆอย่างงี้นะเพื่อนๆขอแบบแปะนะ มันกรอบนะ ถ้ากินร้อนๆได้ดีมากเลย มันไม่ได้ร้อน ขออนุญาตกินไปด้วยพูดไปด้วย มันไม่ได้ร้อน แต่ว่ามันก็ยังมีความกรอบกรุบๆหนึบๆ แต่ว่าไม่เจอปลาหมึกอีกแล้ว <laughs> ไส้กรอกก็ยังไม่เจอไส้ ปลาหมึกก็ยังไม่เจอปลาหมึกเลย ต้องลองอีกลูกไหม อิ่มพอดีอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวก่อน อร่อย ยังไม่เจอไส้เฉยๆ เดี๋ยวก่อนหมดปาก มีมารยาท มันบอกว่ามันเจอปลาหมึกมันทำหน้าเด็
เออปลาหมึก
มันบอกมันเจอปลาหมึกมันทำหน้าเด็เราเจอสองลูกเขาไม่มี
ปลาหมึก
เขาไม่เจอไส้เลยโบบอกว่าคงไม่มีแล้วไส้ <laughs> บอกว่าคงไม่มีไส้แล้ว ลองดูเธอมโนหรือเปล่า
ก็ตะเกียบมันปลาหมึก
เมื่อกี้อยากให้เห็นหน้ามากเลยหันไปดูหน้ามันหน้ามันแบบว่าไม่เจอไส้เหรออะไรเงี้ย คือคุณสามมั่นใจอ๋อเจอปลาหมึกอะไรเงี้ยแต่ที่มันบอกว่ากินไส้กรอกก็ไม่เจอกินปลาหมึกก็ไม่เจอเจอไส้อะไรเจอไส้อีกไหม
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ใช่อะไร
เจอไส้ปะล่ะ
ไม่รู้อะ
เอ้าเห็นไหมมันเริ่มจะไม่รู้เริ่มจะสับสนแล้วเมื่อกี้
แต่อันที่ปลาหมึกกับเป็นปลาหมึกจริง
เคี้ยวลิ้นตัวเองหรือเปล่า
ปลาหมึกจริงอันนี้ไม่มี
<laughs> ไม่มี
อืม
เนี่ยต่อก็ไม่เจอสองอันแล้วอันนี้ไม่มีใช่ไหม
อืม
ไส้อะไรวะไส้หลอก <laughs> ไส้กวาง
อันที่เป็นปลาหมึกปลาหมึกจริง
เฮ้ยมันมีไส้จริงป่าวะเนี่ยเพื่อน แล้วเขาจะเห็นไส้นู่นไส้นี่ทำไมวะเดี๋ยวต่อจะลองลูกที่สาม เพื่อความยุติธรรม นี่เราลองกันหลายลูก <laughs> ไม่รู้กูโดนที่ร้านหลอกหรือเมียกูหลอกเราเจอปลาหมึกนะหรือว่าจริงๆแล้วมันคือโทโกยากิไส้มโน อย่าฮะหยอกหยอกหยอกอันนี้อะไร ขอเจอไส้บ้างเถอะ <laughs> อือหือ อันนี้เจอไส้ แล้วไม่ใช่แค่ก้อนเดียวนี่เจอไส้สองอันเลย ขออนุญาตนะที่ทำแบบ คือแบบที่ทำแบบงุ้มๆเพราะว่าสัมผัสดูไงว่ามันมีกี่ชิ้น กะแล้วนะว่า ถ้าไม่เจอไส้ในลูกนี้นะเราจะไม่ซื้อกินอีก อร่อยนะไส้หอมไส้ดี เขาลืมเปล่าวะแบบว่า
ไส้อะไร
ปกติเขาหยอดไส้เขาจะใส่ไส้หนึ่งอันหนึ่งอันต่อหนึ่งอันแต่อันนี้มีไส้สองอัน เนี่ย เขารู้สึกของเขาเจอปลาหมึก สองชิ้นเป็นเหลี่ยมๆเนี่ย เราไปแบ่งให้เมียชิ้นหนึ่งลอกลอก <laughs> เนี่ย ถ้าเจอไส้ก็คือเจอไส้ไง